บ้านเราตอนนี้เราดูปฏิทินผ่านไปแล้ว 7 เดือนนะครับ ตอนนี้เหลือ 5 เดือนนะครับ เรื่องของสถานการณ์แมกโครภาพรวมเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังเป็นอย่างไรนะครับ และการลงทุนเนี่ยควรจะลงทุนอย่างไรท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้นะครับ เราติดตามได้ในช่วงของ Invest Now ครับ พูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับแหล่งข่าวของเรานะครับ ท่านเป็น Head of Economic Research หัวหน้านักวิจัยเศรษฐกิจฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ อินโนเวส เอ็กซ์ จำกัด คุณหน้าคุณตากันดี วันนี้มาตัวจริงเลยนะครับ ดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์ ดร.ออสติน สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิทย์ครับสวัสดีครับคุณเฟิร์นครับแหม
สวัสดีค่ะ
นี่ต้องขอจับตัวเพราะเจอออนไลน์ตลอดเลย
ดีใจมาก <laughs> ครับ
อันนี้นี่ตัวจริงไม่ใช่ AI
เป็นครั้ง
ตัวจริง
ครับ
แรกที่สองหนุ่มเจอกันนะคะ
ครับครับ ครับครับ
นี่สัมภาษณ์มาประมาณ 20 ครั้งแล้ว ประมาณสัก 4 ปีครึ่งแล้วเพิ่งเจอตัวจริง
ใช่
ตอนแรกคิดว่าเป็น
ใช่
AI
เอาครับ
เพราะว่าเก่งมาก
เราเจอครั้งสุดท้ายที่ SCB แล้วก็หลังจากพี่วิทย์เข้ามาที่นี่ก็ไม่เคยเจอกันอีกเลยครับผมครับ
ไม่เคยเจออีกเลยครับแต่วันนี้ดีใจที่เจอนะครับ
ครับครับครับ
มากับเรื่องร้อนๆและเร้าใจด้วย
ครับครับ
ใช่ค่ะ
นะ
ต้องยอมรับว่าเรื่องของเศรษฐกิจไทยในครึ่งหลังนะคะ จริงๆต้องบอกว่ามีความท้าทายหลายด้านทีเดียวเราประเมินในภาพรวมยังไงบ้างคะดร.ออสติน
ครับ ก็จริงๆภาพใหญ่เนี่ยเรามองว่ามีปัจจัยอยู่ที่จะต้องติดตามอยู่ประมาณ 4-5 ปัจจัยนะครับผมปัจจัยแรกก็คือในเรื่องของตัวสงครามการค้านะครับผมซึ่งก็ได้ดีลแล้วเนอะ
ค่ะ
19% นะครับผมก็โล่งอกได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าแน่นอนความเสี่ยงก็มีค่อนข้างเยอะอย่างที่ทั้งสองท่านได้พูดมาตลอดนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ว่าพอภาพที่มันค่อนข้างโอเคไม่ได้เรียกว่ารุนแรงกว่าประเทศเพื่อนบ้านอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเรื่องของการเศรษฐกิจเนี่ยมีแนวโน้มที่โอเคขึ้นนะฮะก็ที่ผ่านมาทางฝั่งของ IMF แล้วก็ เราเองเนี่ยก็ปรับประมาณการเศรษฐกิจขึ้นพร้อมกันนะครับผมนะก็
ค่ะ
IMF ก็ปรับขึ้นประมาณ 0.2 นะฮะของเราขึ้นประมาณ 0.4 นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นภาพที่2นะฮะที่เราเห็น
ค่ะ
ปัจจัยที่ 3 ก็คือความเสี่ยงหลักในระยะต่อไปก็คือเรื่องของการเมืองนะครับผมซึ่งเมื่อวานนี้ทางฝั่งของ ทางท่านนายกก็ได้มีการยื่นหลักฐานเพิ่มเติมให้กับตัวเรื่องของตัวศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับผมซึ่งเราคงดูปัจจัยหลักนี้คือเรื่องของการยุบสภาว่าจะมีการยุบก่อนหรือหลังในเรื่อง
ค่ะ
อ๋อ
ของตัวงบประมาณ
69งบ 69
ใช่ครับผมครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของตัวสงครามไทยกัมพูชาซึ่งอันนี้ก็ดูน่าจะสงบในระดับหนึ่งหลังจากที่ได้
อืม
ตัวธานอสคุณทรัมป์นะเข้า
ธานอส
โอเค
มาดีดนิ้วหยุดนะไม่ให้มีการ
ค่ะ
ลบพุ่งกันใช่ใช่ก็ระดับหนึ่งนะครับผมก็ด้วยภาพเช่นนั้นก็เลยมองว่าโอเคในระดับหนึ่งครับผมอันนี้คือ4ปัจจัยหลักครับ
สู้รบค่ะ
นะครับทีนี้ไม่ถามออสตินไม่ได้เลย 19% ที่เราได้มาเมื่อวันศุกร์
ครับ
บางคนก็บอกดูดี
ครับ
บางคนบอกมันก็ไม่ใช่ดีสักทีเดียวแถมยังมีสอดไส้ข้างหลัง 40% transshipment ออสตินมอง 19% ดีไม่ดีเพิ่มความเสี่ยงอะไรอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ในภาพใหญ่ก็คือเป็นอย่างที่เราได้มองไว้นะครับผมก็เรามองสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์กลางนะฮะโอกาสที่จะเกิดขึ้นประมาณจาก 15-20% ภาษีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 55% ซึ่งผลออกมาก็เป็นไปตามนั้นนะครับผมพอเป็นภาพในตามนั้นก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับผมนะว่า
ค่ะ
ตัวเศรษฐกิจก็อาจจะไม่ได้แย่มากนักนะครับผมนะคราวนี้ พอยหลักก็คือว่าเราอาจจะต้องเฝ้าระวังประเด็นที่พี่วิทย์พูดก็คือเรื่องของ transshipment ใช่ไหมครับว่าทางฝั่งของประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะจีนหรือว่าที่อื่นๆเนี่ยแหละมีการที่จะเรียกว่าสอดแทรกตัวสินค้ามาส่งให้เราแล้วเราก็ส่งออกไปมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะยิ่งก็คือพวกสินค้าหลักอย่างตัว hard disk drive ตัวเรื่องของ PCB
ค่ะ
ตัวเรื่องของชิปต่างๆนะครับผมซึ่ง
อืม
ก็คงต้องดูว่าเขาใช้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมในแง่ของการที่ว่าจะดูเป็น rule of origin ตรงนั้น อีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้อง concern ก็คือเรื่องว่าเราตั้งคำมั่นว่าเราจะลดตัวเรื่องของการเกินดุลให้ได้ 70% ภายใน
อืม
5 ปีนะครับผมนะก็จะดูว่าทำได้มากน้อยแค่ไหน จริงๆดีลของเราเนี่ยค่อนข้างแอบที่จะเรียกว่ามีรายละเอียดนะ
ค่ะ
อืม
คือถ้าเทียบกับในฝั่งของอย่าง เวียดนามอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาจะเรียกว่าเกินดุลกลับมาสมดุล
ครับ
หรือว่าจะมีการนำเข้าเพิ่มขึ้นเขาก็ตรงๆ
อืมอืม
ในขณะที่ของเราเนี่ยบอกว่าตัวเรื่องของใช่มีรายละเอียดเยอะ
ลงรายละเอียด
อ๋อ
ว่าเราจะให้ภายในกี่ปีแล้วก็สินค้าอย่างตัวเรื่องของหมูเนื้อแดงเนี่ยจะมีการเพราะเรามีประเด็นในเรื่องของ Lectopimide สารเร่งเนื้อแดงเนี่ยว่าอ้าวสรุปแล้วจะมีการ
อ๋อ โอเค ครับ สารเร่งเนื้อแดง
test ไหม test มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไง
อ๋อ
ซึ่ง ต้องเรียนตรงๆว่ารายละเอียดอย่างนี้คุณทรัมป์ยังไม่เห็น
โอเค
ซึ่งถ้าคุณทรัมป์เห็นนะครับผมแล้วก็กลายเป็นว่าภายใน
ค่ะ
3 เดือน 6 เดือนแล้วเรายังนำเข้าไม่ได้มากขึ้นอย่างที่เขาต้องการเนี่ย
โอ้โหนึกออกละ
อยู่ๆเขาก็จะอาจจะด้วยขึ้น 36 ใช่ธานอสคราวนี้ธานอสขึ้นเลย
ธานอสอีกรอบ ธานอสอีกรอบก็ได้โอเค
ใช่ไหมฮะก็อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงครับผมครับ
คือเรามีเงื่อนไขหลายข้อ
เรามีเงื่อนไขหลายข้อเยอะใช่ก็คือเขาอาจจะตอนนี้เขาอาจจะให้ก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่า ceasefire dividend ก็คือ
ระหว่างไทยกัมพูชา
เรายอมที่จะหยุดใช่ใช่แต่ว่าในระยะต่อไปเนี่ยเขาก็อาจจะปรับได้ทุกเมื่อ
หยุด ยิง
อันนี้อาจจะเป็นความเสี่ยงครับผมครับครับ
ทีนี้ถ้าเรามองผลที่เกิดขึ้นนะคะมันจะกระทบกับภาคส่วนไหนมากน้อยยังไงบ้างคะ
ครับก็ถ้าเร็วๆนะฮะก็แน่นอนถ้าตรงไปตรงมาก็คือว่าภาษีที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะก็ sector ที่มีการส่งออกไปในฝั่งของด้านอเมริกามากก็ได้รับผลกระทบนะฮะอย่างในสไลด์ที่ 4 ที่ได้เตรียมมาเนี่ยนะครับผมก็จะเห็นภาพว่าตัวสีแดงๆเนี่ยแน่นอนก็คือเป็นสินค้าที่มีความซับซ้อนใน
ค่ะ
อืม
ระดับหนึ่งนะครับพวกโซลาร์เซลล์เรื่องของตัวเครื่องรับสัญญาณอะไรต่างๆหน่วยประมวลผลฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์อะไรต่างๆคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยคือเขาอะอยากต้องการที่จะเอากลับไปอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
กลับไปผลิตฉะนั้นพวกนี้ภาษีที่โดน 19%เนี่ยนะฮะก็ในช่วงต่อไปเนี่ยอาจจะต้องมีการคิดว่าเฮ้ย ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่าผู้นำเข้าของอเมริกาเนี่ยเขาแบกรับทั้งหมด
อืม
แต่พอมันขึ้นเพราะตอนนี้เป็น
อืม
10%ใช่ไหมพอเกินวันที่
ครับ
7 จะขึ้นเป็น 19% คราวนี้ก็อาจจะต้องเริ่มมีการแบ่งแล้วว่า
อืมอืม อ๋อ
ใครจะต้องเป็นรับเท่าไหร่
ค่ะ
และในที่สุดตัวในฝั่งของผู้ประกอบการในบ้านเราเนี่ยจะต้องมีการจ่ายเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่
อ่า
และเราจะทนไหวไหมต่างๆนะครับผมหรือว่าบางส่วนเขาเป็นผู้ผลิตจากอเมริกาที่มาตั้งฐานการผลิตในไทยก็จะย้ายกลับไปไหม
อ๋อ
อืม
นะครับผมก็คงต้องดูด้านนั้น อีกส่วนหนึ่งที่คงต้องดูก็คือเรื่องของการนำเข้าซึ่งเราลดภาษีเหลือศูนย์ใน
ค่ะ
90% ของสินค้า ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราก็คงต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสินค้าเกษตรใช่
อืม
ค่ะ
ไหมครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างในสไลด์ต่อไปจะเห็นภาพนะพวกข้าวโพดเรื่องของสินค้าเกษตรโดยเฉลี่ยประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนมเนมอะไรต่างๆเนี่ยก็ แน่นอนว่าตัวพอภาษีเหลือศูนย์เนี่ยก็กระทบต่อเรื่องของเกษตรกรของบ้านเรานะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของยานยนต์นะครับที่พี่วิทย์ชอบเนี่ยนะฮะเพราะว่าภาษีเรา
อ่า อืม <laughs>
80% เนอะนะครับผมซึ่งภาษีนำเข้า
ครับ ภาษีนำเข้าเนาะรถสำเร็จรูป
ใช่ซึ่งถ้าเผื่อลดลงแล้วเนี่ยมาทางฝั่งของรถ Ford ดีๆมัสแตงเนี่ยเขาจะมาตีตลาดไหม
จะทะลักเข้ามาหรือเปล่าอ๋อ
อันนี้คงต้องติดตามดูต่อไป แต่มันก็อาจจะมีข้อดีตรงที่ว่า
อืม
สินค้าพวกเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เครื่องจักรกลอะไรต่างๆเนี่ยที่เรามีภาษีอยู่ประมาณ 10%เนี่ยจะเหลือศูนย์
ค่ะ
พอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ย point หลักคือถ้าเราเป็นผลิตแล้วเอามาส่งออกไป ถ้าเราส่งออกไปที่อื่นคือเราถ้าเราส่งออกไปอเมริกาเนี่ยภาษีขึ้น แต่ถ้าเราส่งออกไปที่อื่นเราได้
ค่ะ
cost ที่ลดลง
ต้นทุนต่ำ
ใช่จากภาษีที่ลดลงอันนี้อาจจะช่วยได้นะก็
ค่ะ
อาจจะต้องมีการบริหารจัดการตรงนี้ครับผมครับ
ค่ะ
โอ้โหคือพูดง่ายรายละเอียดมันเยอะจะเข้าสมการทีนี่มันหลายตัวเหมือนกันนะทีนี้เมื่อสักครู่ออสตินบอกว่า
ใช่ ใช่
IMF เองก็ปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยนะครับสสคเองก็ปรับตามด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้อยากให้ถามว่าแล้วปัจจัยในการที่ปรับขึ้นเนี่ยมันยั่งยืนขนาดไหนและตัว
ครับ ครับ
อินโนเวส เอกซ์ เองเนี่ยมองยังไงครับ
ครับก็ อย่างที่เรียนพี่วิทย์คุณเฟิร์นไปนะครับว่าเรามีการปรับขึ้นด้วยเช่นเดียวกันเราก็มองมี 3 ปัจจัยหลัก ปัจจัยแรกก็คือเรื่องของตัวสงครามการค้านะครับซึ่งอันนี้เราก็เห็นก่อนวันที่เขามีการประกาศนะครับว่าเรื่องของสงครามการค้าสัญญาณเนี่ยมันดูไม่น่าจะรุนแรงหรอกเพราะว่า
ค่ะ
อืม
มันเริ่มออกมาเรื่องของยุโรปเรื่องของญี่ปุ่นก่อนหน้านี้นะครับผมว่าอยู่ range ใน 15-20% เนี่ยพอออกมาแถวๆนั้นมันก็เลยทำให้ผลไม่ค่อยแรง
อ่า
อันที่ 2 ก็คือเรื่องของการที่ธุรกิจเนี่ยมีการปรับตัวได้ ฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาในครึ่งปีแรกมีการเรื่องของ front loading การนำเข้าอะไรต่างๆ และถ้ามองในภาพยาวเนี่ยเขาเรียกว่า Teflon economy ในระดับหนึ่ง คือคล้ายๆมีความเสี่ยงต่างๆ ที่โยนเข้ามาเข้าสู่เศรษฐกิจเนี่ยโดยเฉพาะสมัยทรัมป์หนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจก็ไม่ได้แย่มาก
อ่า ครับ
เพราะว่าธุรกิจในที่สุดก็มีการบริหารจัดการมีการปรับได้ตรงนี้ฉะนั้น
อืม อ่าฮะ
เราก็เลยมองว่าพอเป็นภาพนี้เนี่ยเรามองตอนแรกนี่อาจจะระมัดระวังเกินไปเปล่า อาจจะสามารถเพิ่มขึ้นได้หรือเปล่านะเราก็เลยเพิ่มตัว
ค่ะ
GDP ไทยขึ้นเป็นจาก 1.4 เป็น 1.8 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความเสี่ยงที่ 3 ก็คือเรื่องของความเสี่ยงของไทยกัมพูชาต่างๆ ก็ที่ลดลงด้วยนะครับผมฉะนั้นโดยภาพรวมเราก็มีการปรับขึ้นอย่าง
อือฮึ
IMF ก็ปรับขึ้นประมาณ 0.2 นะฮะถ้าภาพเศรษฐกิจโลก
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเศรษฐกิจไทยก็ตามจาก 1.8 เป็น 2%นะของบ้านเราก็อย่างที่เรียนไป 1.4 เป็น 1.8 ส่วนอเมริกาเนี่ยของเขาปรับจาก 1.8 เป็น 1.9 ของเราก็จาก 0.9 เป็น 1.3 เพิ่มมา 0.4 ครับผมครับ
อืม ค่ะแต่ดูเหมือนว่าตัวเลขที่เราปรับเศรษฐกิจไทยจะมากกว่า House อื่นพอสมควรนะคะแล้วเรามองปัจจัยอะไรที่มันบวกมากกว่าเดิมแล้วก็ก่อนหน้านี้เข้าใจว่ามีเรื่องความกังวล
ใช่
Technical Recession ในช่วงครึ่งหลังของปีด้วยตรงนี้ยังอยู่ไหมคะ
ครับ คือเรื่อง technical recession นี่ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าของจริงมาแล้วเขาดีดนิ้วแล้ว ตอนนี้ต่อ
ค่ะ
อืมอืม
ไปเรื่องของภาษีเนี่ยมันก็จะ kick in นะฮะเรื่องของการส่งออกเราที่เคยเป็นบวกมากๆก็จะลดลง
อืม
แต่ที่ทางฝั่งของ อินโนเวส เนี่ยปรับขึ้นค่อนข้างเยอะเนี่ยเพราะว่า ในช่วงแรกเนี่ยส่งออกแรงจริงๆใช่ไหมฮะตัวเรื่องของ
อืม
front loading เรื่องของอะไรต่างๆมันแรงขึ้นมามากจริงๆซึ่งมองในทางหนึ่งก็คือเรื่องของการบริหารจัดการของภาคธุรกิจเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีในจุดนั้นนะครับผมก็เลยทำให้เรื่องของสามารถที่จะมีการบริหารจัดการเนี่ยสามารถทำได้ดีขึ้นเราก็เลยมีการปรับตัวประมาณการขึ้นในช่วงนั้นครับผมครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้วิกฤตการเมืองล่ะคะเพราะว่าก็เป็นหนึ่งใน4ปัจจัยที่ดร.ออสตินพูดไว้ตั้งแต่ต้นนะคะงบประมาณยังไม่ผ่าน
ครับ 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 ครับ
แต่ว่าเรื่องของเสถียรภาพทางการเมืองหรือแม้แต่การยุบสภาก็ยังมีความเสี่ยงอยู่เรามองเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับ ก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับผมก็คือเรามอง keyword ในระยะต่อไปคือเรื่องของการยุบสภาซึ่งยุบสภาเนี่ยจะมีก่อนหรือหลังงบประมาณนะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เมื่อวานนี้ก็คุณทางฝั่งของรัฐบาลก็มีการส่งหลักฐานไปแล้วให้กับตัว
อ่าฮะ
ทางฝั่งของศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับผมซึ่งศาลรัฐธรรมนูญจะใช้เวลาประมาณ 30-45 วัน
อืม
นะครับผมซึ่งพอไปดูเวลาเนี่ยมันฉิวเฉียดนะมันถึงวันที่4ถึงวันที่18กันยาซึ่งปกติของงบประมาณจะผ่าน
อืม
ค่ะ
ก็อย่างน้อยก็คือกลางกันยาเป็นอย่างเร็วนะขึ้นอยู่กับการที่ผ่านวาระ2วาระ3ของสส
อ๋อ อ่า
ผ่านสวแล้วก็ยื่นทูลเกล้าถวายให้ทรงลงพระปรมาภิไธยก็ต้องมีห้วงเวลานะครับผมซึ่งถ้าเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยนะฮะเราก็มีความเสี่ยงว่าสมมุติว่าถ้าคำตัดสินออกมานะฮะถึงแม้ว่าถ้าจะเป็นก่อนงบประมาณแต่ไม่
อืมอืม
เป็นคุณต่อรัฐบาลแล้วกันนะฮะหรืออย่างนั้นคือหรืออย่างที่2คือไม่เป็นคุณแต่ว่ามีการเปลี่ยนตัวเป็นคุณชัยเกษมนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
อืมอืม
รัฐบาลคุณชัยเกษมเพราะอยู่ได้ต่อเนื่องเนี่ย
อืมอืม
นะครับผมก็อันนี้ความน่าจะเป็นประมาณ 10% นะ
โอ้น้อยมาก
น้อยมากนะฮะ
ค่ะ
ประเด็นที่2ก็คือสถานการณ์ที่2คือยุบสภาหลังได้งบประมาณปี 69 นะครับผมนะอันนี้เนี่ยคือ
อืม
point หลักคืออย่างนี้ว่ามีคำสัมภาษณ์ของอดีตนายกเศรษฐาท่านสัมภาษณ์แล้วก็บอกว่าถ้าคุณชัยเกษมได้ดำรงตำแหน่งนี้นะครับผมก็หน้าที่สำคัญจะมี2อย่างคือเรื่องของการเจรจาภาษีทรัมป์แล้วก็เรื่องของงบประมาณเสร็จแล้วจะมีการยุบสภา
อ
อืม
ซึ่งถ้าเผื่อเป็นภาพเช่นนั้นแสดงว่าไม่ช้านะครับสถานการณ์อาจจะไม่ช้ามากในแง่ของตัวเรื่องของการเลือกตั้งใหม่
ืม ค่ะ
นะครับสถานการณ์นี้เนี่ย ก็อาจจะเรียกว่าไม่ได้แย่มากแต่ว่าไม่ค่อยดีในแง่ที่ว่ามันก็จะทำให้เรื่องของการบริหารมันจะต้องมีการเปลี่ยนอะไรต่างๆช่วงเรื่องของการรักษาการตอนก่อนเลือกตั้งเนี่ยอาจจะเรียกว่าการเบิกจ่ายงบประมาณอาจจะไม่ค่อยได้มากนักแต่ไงก็ตามเนี่ยเราก็เลยมองว่าเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะมีการชะลอลงประมาณ0 ถึง 0.3 ในกรณีนี้
ค่ะ
นะครับผมความน่าจะเป็นประมาณ 60% นะครับผมนะ
อืม
สถานการณ์สุดท้ายก็คือถ้ามันรุนแรงขึ้นและรวดเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้ต้องยุบสภาก่อนงบประมาณ
ค่ะ
ออกนะครับอันนี้เนี่ยความเสี่ยงจะค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเรื่องของ ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินเร็วช้าแค่ไหนนะครับผมแล้วก็คำตัดสินเนี่ยเป็นคุณหรือไม่นะครับผมนะฮะ
ค่ะ
ประเด็นหลักๆที่จะถือว่าเป็นความเสี่ยงในกรณีนี้ก็คือว่าเราจะสังเกตว่าถ้ามีการเปลี่ยนตัวนายกนะอย่างตอนช่วงก่อนหน้าเนี่ยเคยมีการเปลี่ยนเข้าสู่รัฐบาลของคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
ค่ะ
รัฐบาลคุณสมชายก็อยู่ไม่นานนะฮะประมาณ 8-9 อาทิตย์นะครับผมหรือว่าถ้าดูในภาพหลังๆเราเห็นการเร่งของเรื่องของการชุมนุมของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินนะฮะหรือว่าอาจจะมีความเสี่ยงว่าอาจจะยกคดีอื่นๆเข้ามาอย่างเช่นเรื่องของม.144 นะครับผมซึ่งอาจจะดูว่าเรื่องของการที่เอาเงินของรัฐบาลที่จะใช้เป็นโยกงบให้ไปจ่ายหนี้ของธนาคารของภาครัฐเนี่ย 35,000 ล้านมาใช้ดิจิทัลวอลเล็ตอันนี้อาจจะเสี่ยงได้ซึ่งถ้าเป็นภาพนั้นเนี่ยอาจจะมีการในเรื่องของการที่ทำให้ทั้งครม.แล้วก็ทั้งสสเนี่ยผิดไปหมดเลยก็อันนี้จะเป็นความเสี่ยงนะครับผมฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยที่ถือว่าเป็นความเสี่ยงแล้วให้ความเสี่ยงความน่าจะเป็นประมาณ
ค่ะ
30% เศรษฐกิจก็อาจจะ เรียกว่าลดชะลอตัวลงประมาณ 0.3 ถึง 0.5% นะครับในปีหนึ่งนะครับผมครับก็
ค่ะ
โดยสรุปก็คือเรามองว่าความเสี่ยงเรื่องของสถานการณ์หลักก็คือเรื่องของการไม่มีการยุบสภาหรือว่ายุบสภาหลังงบประมาณครับผมครับ
ค่ะ
นะฮะทีนี้กลับมาดูที่ปู่เซ็ตบ้านเราครับ
ครับ
ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมามันคืนชีพแล้วดูดีแล้ว 1,200 กว่าเดี๋ยวจะไป
ครับ
1,250 1,300 ไหม
ครับ
นะครับออสตินมองเรื่องการลงทุนใน SET การเคลื่อนไหวในช่วงนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็ต้องเรียนสรุปอย่างนี้ครับว่าภาพโดยภาพใหญ่และกันมันเป็นอย่างที่เราคาดการณ์นะฮะก็คือเรื่องของสองปัจจัยหลักก็คือเรื่องของสงคราม ตัวไทยกัมพูชาซึ่งดูไม่รุนแรงแล้วอันที่1อันที่2ก็คือเรื่องของตัวภาษีก็อยู่ในเลนส์ 15-20% ก็คือ 19% อย่างที่ว่าเนี่ยก็ทางฝั่งของกลยุทธ์ของ อินโนเวสท์ เอกซ์ เขาก็มีการคำนวณตัวเรื่องของ EPS ใหม่นะฮะแล้วก็มีการปรับขึ้นนะครับอยู่ที่ 88.7 แต่ท่ามกลางในเรื่องของตัว GDP ที่อยู่ที่ 1.8% ตามที่เราคาดนะครับผมซึ่งเขาก็เลยเอามาคำนวณหา
ค่ะ
Set Target ใหม่นะครับผมโดยที่ว่าแต่มองว่าตัวค่าเรื่องของค่า PE เนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นนะฮะปัจจุบันอาจจะอยู่แถวๆอาจจะขึ้นไปแถวๆ14-16
ค่ะ
เท่านะครับผมซึ่งถ้าเป็นภาพนั้นเนี่ย range ของเซ็ตเนี่ยหรือกรอบของเซ็ตเนี่ยจะอยู่แถวๆ1242 หรือว่าถึง
โอ้
1419 พูดง่ายๆก็คือ 1,200 กว่าๆถึง 1,400 กว่าๆ
โอเค
ค่ะ
กลางๆก็คือ 1,300 นะครับผมนะอันนี้คือภาพใหญ่นะครับคราวนี้ถ้าเผื่อจะลงทุนในตัวหุ้นไหนนะเขาก็มองว่าในธีมเนี่ยก็อาจจะมองว่าเรื่องของ ภาพที่เคยเป็นความเสี่ยงที่ปลดล็อกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้สามารถลงทุนได้เขาก็แนะนำอย่างเช่นพวกของตัวเรื่องของ Industrial Estate อย่างอมตะนะฮะหรือว่าแม้กระทั่ง GPSC เรื่องของ WA Delta CBG EON นะฮะหรือแม้กระทั่งลงทุนในหุ้นกลุ่ม
อ่า
laggard นะครับผมซึ่งเขาก็มองภาพว่ากลุ่มพวกนี้ที่ลงได้ก็ BDMS CPALL Mint MTC แล้วก็ปตท.ครับผมครับ
ค่ะทีนี้ต้องยอมรับว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้หลายคนก็สัมผัสได้นะคะถึงความท้าทายหรือแม้แต่เรื่องของบรรยากาศที่ค่อนข้างซึมพอสมควรในเชิงนโยบายการเงินกับนโยบายการคลังที่ทำได้เรามองว่ายังไงเพราะว่าเดี๋ยวผู้ว่าท่านใหม่ก็จะมาแล้วด้วยเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ คือนโยบายการเงินเนี่ยแน่นอนว่าควรจะต้องมีการที่จะลดดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับผมเราก็ยังคาดการณ์ว่าการประชุมในเดือนสิงหาเนี่ยจะมีการลดได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นความเสี่ยงหน่อยนึงเพราะว่าเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายของท่านผู้ว่าดร.เศรษฐพุฒิแล้วนะครับผมก็ท่านอาจจะอยากจะคงหรือเปล่านะครับผมเพื่อให้เกียรติกับท่านใหม่มาในการดำเนินนโยบายการเงินหรือเปล่าแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจตอนนี้อย่างที่คุณเฟิร์นว่าเลยเนี่ยมันชะลอลงค่อนข้างมากนะตัวเลขแบงก์ชาติเองล่าสุดเนี่ยโมเมนตัม
อืมอืม
month on month ลงทุกตัวบริโภคลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยมีความเสี่ยงนะฮะ
ค่ะ
รวมถึงการเบิกจ่ายภาครัฐก็ไม่ได้สดใสมากนักนักท่องเที่ยวก็ยังมีแนวโน้มที่ชะลอลงด้วยนะครับผมนะฮะก็อันนี้ก็ควรจะลดนะเรามองภาพว่าลดอย่างน้อยควรจะ2ครั้งนะครับผม
อืม อืมในปีนี้ใช่ไหมคะ
ในปีนี้แต่ว่าถ้าลดช้าเนี่ยในช่วงหลังเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องลดเยอะขึ้นอาจจะเห็นว่าเดือนตุลาอาจจะต้องลด50
อืม
บิปหรือเปล่าซึ่งอันนี้เป็นความเสี่ยงนะครับผมถ้าแบงก์ชาติลดในเดือนสิงหาได้เดือนตุลาก็อาจจะไม่จำเป็นต้องลดขนาดนั้นนะครับผมอันที่1นโยบายการคลังคงต้องอัดฉีดต่อเนื่อง
ค่ะ
115,000 ล้านในตัวงบเพิ่มเติมที่
อืมอืม
เลื่อนมาจาก
ดิจิตอลวอลเล็ต
Digital Wallet ค่ะ
Digital Wallet เนี่ยก็ควรที่ต้องอัดฉีดต่อไปแต่ในมุมของเราเนี่ยเรามองภาพว่าถ้าจะ คือเศรษฐกิจในอีก 2-3 ปีครับพี่วิทย์คุณเฟิร์นมันจะแย่มาก
อืม
อืม
อ่าโอเค
มันคือปีนี้ถ้าปีนี้เรามอง 1.8 ปีหน้าเนี่ย 1.4 หรือต่ำกว่าเนี่ยเห็นชัดเจนแล้วปีต่อไปก็อาจจะเห็นเลข1อีกเพราะว่าส่งออกมันจะแย่
โอ้ อืม โอเค
นะเพราะว่าต้นทุนมันเพิ่มขึ้น 10-20% เนี่ยนะครับผมฉะนั้นการ
อืมอืม
ถ้าภาคนี้เนี่ยแย่แล้วในเรื่องการส่งออกแล้วเครื่องยนต์หลักเนี่ยฉะนั้นเครื่องยนต์อื่นๆเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ที่จะตามไปการบริโภคการลงทุน
อ่าฮะ
ฉะนั้นการใช้จ่ายภาครัฐต้องดึง
โอเค
เรามองว่าเม็ดเงินขนาด 2-3 ล้านล้านในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่จะรีแวมประเทศเนี่ยนะฮะทั้งเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมการส่งออกมาใหม่อย่างเช่นท่าเรือฝั่งอันดามัน
อืมอืม อืมอืม ครับ
นะคือผมมองว่าตัวเรื่องของการค้าไปทางฝั่งของอเมริกาฝั่งของจีนผ่านด้านแปซิฟิกเนี่ยคงยากแล้วฉะนั้นในระยะต่อไปเนี่ยผ่านทางด้านอันดามันผ่าน
อ๋อ มหาสมุทรอินเดีย
ตัวเรื่อง มหาสมุทรอินเดียเข้าสู่ในเรื่องของ
ตะวันออกกลางอะไรเงี้ย
ถูกแล้วก็คลองสุเอซขึ้นไปยุโรปใช่แล้วเรากำลังทำ
ยุโรป
FTA กับยุโรปด้วย
อ๋อ
ใช่ไหมฮะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะยุโรปอาจจะเป็นตัวเรื่องของตลาดที่จะมาแทนอเมริกาได้
โอเค โอ้โห เข้าใจละ
เราก็ต้องสร้าง ตัวเรื่องของท่าเรือใหม่ถนนใหม่ตัดลงไปทางด้านอันดามันออกไปทางด้านนั้นนะครับผมรวมไปถึงเรื่องของดิจิทัลตัวเรื่องของ
ครับ อืมอืม
Data Center เรื่องของอะไรต่างๆพวกนี้ต้องใช้เงินทั้งนั้นเขื่อนอะไรถ้าเผื่อเราจำเป็นเราต้องสร้างในเรื่องของการชลประทานเราก็ต้องใช้เงิน
ครับ ครับ
พวกนี้จะทำให้เรื่องของมี multiplier มากกว่าการแจกเงินและจะ
โอ
ค่ะ
ทำให้เศรษฐกิจ้เติบโตได้ในอนาคตครับผมครับ
อือฮึค่ะ
คือ government spending เลย
ใช่ spending ขนาดนี้
counter cyclical ไปเลย
ใช่ที่เขาเหมือนกับ American New Deal สมัย
นึกออกแล้ว Roosevelt
ใช่ ใช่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  FDR ครับ
โอ้โห อันนี้ฟังแล้วเร้าใจแต่นี่ขอกลับมาหุ้นไทยนิดหนึ่งครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่ดูในสไลด์ออสตินบอกว่าในกรณีที่มี fund flow ไหลเข้าเงื่อนไขอะไรคือเงื่อนไขที่บอก fund flow จะไหลเข้าและจะไม่ไหลเข้าครับ
ก็ต้องอันนี้ก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมต้องเป็นภาพอย่างที่คุณเฟิร์นพี่วิทย์พูดเมื่อตอนต้นรายการว่าแบบว่าถ้า
อืมอืม
ตลาดหุ้นมันเริ่มแย่ คือตลาดหุ้นอเมริกามันเริ่มแย่เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ sentiment มีความเสี่ยงมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็
อ๋อ
ตัวผมเองเนี่ยกังวลในด้านนั้นนะครับผมนะกังวลในด้านเรื่องของการที่ คือเศรษฐกิจอเมริกามันจะเริ่มชะลอลงบ้าง แต่เงินเฟ้อเนี่ยจะเร่งขึ้น ถ้าเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยตัวเรื่องของเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยได้ลำบาก
อื
คือมุมของ InnovestX เรามองว่าไม่ลดดอกเบี้ยนะครับผมแต่
มอืมอืมอืม
อืม
ว่าที่อื่นเขามองว่าลดนะ
อ่าอ่า
ค่ะ
ถ้าไม่ลดเลยเนี่ยความเสี่ยงก็คือว่ามันก็จะทำให้เรื่องของตลาดเงินตลาดทุนที่มันเติบโตขึ้นมาก มันตึงตัวขึ้นมามาก
อืม
แล้วก็โฟลว์ที่ไหลเข้าในประเทศเราก็อาจจะน้อยลงได้ อันนี้เป็นความเสี่ยงที่เราคงต้องจับตาต่อไปครับผม
โอ้โห
ค่ะ จริงๆตัวเลขหนึ่งที่เมื่อกี้ดร.ออสตินพูดถึงคือเศรษฐกิจไทยปีนี้ 1.8 ปีหน้า 1.4
อืมอืมอืม
ตกลงศักยภาพของเราเนี่ยก็คือไม่ใช่ 3% แล้วหรือเปล่าในมุมของเราในฐานะนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยค่ะ
ก็ถ้าไม่มีการเพิ่มศักยภาพผ่านการทำโครงสร้างพื้นฐานขึ้นมา
อืม
เพื่อเป็นตัวดันให้ศักยภาพมันขึ้นเนี่ย GDP ตัวและศักยภาพเราก็จะถอยลงเยอะ เพราะว่าเราโตต่ำกว่าศักยภาพมาโดยตลอดแต่ก่อนเราพูดแถวๆ3ใช่ไหมแต่เราโตไม่ถึง
อืม ใช่ค่ะ
3 มาโดยตลอดอย่างปีที่แล้วก็ 2.5 ลุ้นต่างๆ
อือฮึ
ก็ยังไปไม่ถึงและปีนี้ยิ่งมีความเสี่ยงนี้ก็ยิ่งชะลอลง
อืม
ฉะนั้นถ้าไม่มีการดันขึ้นเนี่ยผมว่าศักยภาพเราเนี่ย2หรือ 1 กว่าๆอาจจะเห็นเร็วมากขึ้น เพราะว่าปัจจัยโครงสร้างอย่างเรื่องของสังคมสูงวัยในชัดเจนมากขึ้นเทคโนโลยีเราก็อาจจะที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการพัฒนามาก คราวนี้เนี่ยมันมี wave และก็คือเรื่องของ
อืม
Data เรื่องของ AI เรื่องของ IT อะไรต่างๆ ที่กำลังเข้ามา ถ้าเราจับเทรนด์ตรงนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
เราสามารถที่จะ push ให้เราขึ้นมา เป็นศักยภาพเพิ่มขึ้นได้ ที่เขาเรียกว่า leapfrogging ขึ้นมาได้นะแต่ถ้าเราจับเทรนด์ตรงนี้ไม่ได้รวมไปถึงเรื่องของการค้าการลงทุนที่เรายังแย่มากขึ้นจากตัว
อืม
ภาษี
geopolitics ใช่ภาษีเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ความเสี่ยงของเรามีมากขึ้นครับผมครับ
ค่ะ อืมค่ะ
คำว่าถ้าเราจับเทรนด์ได้ด้วยการประเมินของออสตินเองหรือจะอินโนเวส
ครับ
เอกซ์ ก็ตามแต่เรามีศักยภาพเพียงพอที่จะไป capture โอกาสมากน้อยขนาดไหนครับ
ตอนนี้ศักยภาพยังมีไม่มาก
ทำไมต้องถอนหายใจวะ
พี่วิทย์ คือตอนนี้ศักยภาพมันยังไม่ได้เยอะมาก แต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเราสามารถที่จะปรับอย่างที่คุณเฟิร์นพูดเรื่องของนโยบายการเงินการคลัง แล้วก็เรื่องของนโยบายเชิงโครงสร้างต่างๆนะฮะจริงๆรวมถึงเรื่องธรรมาภิบาลอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆเราสามารถพัฒนาศักยภาพให้เราขึ้นมาได้นะครับจริงๆอย่างเซ็ตเองเนี่ยเราคุยกันถึง
อืมอืม อืม อืม
1,200 1,200 เนี่ย 4-5 ปีก่อนนี่ 1,400 นะ
ค่ะ
อืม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 
ใช่ไหมช่วงนั้นอ่ะแล้วมีสิทธิ์ที่จะไปถึง 2,000 ได้
อ่า
ถ้าเผื่อเรามีการเรื่องของการทั้งนโยบายการเงินการคลัง
ครับ
แล้วก็ตัวเรื่องโครงสร้างพื้นฐานอย่างที่ว่านะครับผมทั้ง
โอเคอืมอืม
3 ตัวเนี่ยจะเป็นตัวช่วยผลักดันได้เหมือนสมัยคุณอาเบะที่ใช้ธนู
อืม
อ๋อ
3 ดอกนะฮะ
ค่ะ
โอเค
เรามองภาพเช่นนั้นนะครับเซ็ตเนี่ยมันจะสะท้อนในเรื่องของตัวศักยภาพ ถ้าเซ็ตยังต่ำอยู่อย่างนี้แสดงศักยภาพมันมีความเสี่ยงมากขึ้นครับผมครับ
อืม ค่ะได้ค่ะก็ชัดเจนทีเดียวนะคะจริงๆขอบคุณมากที่มาฉายภาพใหญ่ให้เราเห็นนะคะว่าวันนี้จริงๆเศรษฐกิจไทยเรามองกันแค่ 1.8% เองเนาะแม้ว่าจะขยับขึ้นจากเดิม
อ่า
0.4% แต่ว่าดีใจไม่ได้จริงๆ เพราะว่าปีหน้ายังมีความท้าทายอีกมากนะคะ การส่งออกพระเอกหลักเราเครื่องยนต์เกือบดับเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเจอภาษีไป 20%นะคะแล้วก็ต้องถามว่าเครื่องยนต์อื่นๆ อย่างเช่น government spending
อืม
เราจะใช้ให้ถูกทิศหรือเปล่า เป็นการลงทุนหรือว่าเป็นการ spend นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นการ spend จ่ายแล้วจบ แต่ลงทุนมันเป็นการที่ได้ผลตอบแทน return on investment
ต่อยอดมากขึ้น
อืม
ที่ยาวกว่านะคะ แล้วก็เราเห็น ทิศทางนะคะของการลงทุนในเชิงของการหาตลาดใหม่อย่างยุโรปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้ก็คาดหวังนะคะว่าน่าจะเป็นความหวังสำหรับเศรษฐกิจไทย แล้วก็ต้องมีแรงส่งจากนโยบายการเงินกับการคลังควบคู่กันไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ
นะครับฟังแล้วอิ่มมากเพราะได้เห็น vision นะครับจริงๆแล้วมันมีทางออกนะเมื่อเปรียบเทียบกับ New Deal แต่ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าแล้วเราจะทำหรือเปล่าหรือเราจะทำอะไรนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับขออนุญาตโปรโมชั่นพิเศษเล็กน้อยนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ อินโนเวส เอกซ์ นี่เขามาอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะฮะ <laughs> เครือเดียวกันกับธนาคารไทยพาณิชย์คัด 5 กองทุนเด่นทั่วโลกทั้งหุ้นสหรัฐยุโรปเวียดนามรับจังหวะฟื้นตัวเศรษฐกิจครึ่งปีหลังเหมาะกับการ DCA ลดความผันผวนสร้างโอกาสเติบโตระยะยาวฟรีค่าธรรมเนียม Front End Fee ลงทุนผ่านกองทุนไม่ต้องกังวลภาษีหุ้นต่างประเทศนะครับอันนี้1สิงหาคมถึง30กันยายนนะครับก็ลงทุนได้ง่ายๆเลยนะครับผ่านแอปพลิเคชัน อินโนเวส เอกซ์ ด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ